กับผมขอบคุณท่านจริงๆเลย อยากจะได้นานแล้วครับ อยากจะได้นานแล้วแต่ ไม่มีเวลาสักทีเพิ่งได้นะครับ ดีใจมาก ขอให้แม่สุขีมีความสุขความเจริญ อายุมั่นขวัญยืน คิดสิ่งใด ขอสมดังปรารถนา คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ทอง พร้อมกับทั้งครอบครัวของท่านด้วยครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะคะ ครอบครัวน้องครีมรู้สึกกราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่มอบนะคะเครื่องบดหญ้ามาให้กับครอบครัวน้องครีมนะได้ให้น้องๆช้างได้ทานนะคะ กราบขอบพระคุณคุณแม่สุขีนะคะ คุณแม่แสงนะคะ ที่มอบเครื่องบดหญ้ามาให้น้องๆช้างนะคะ เนื่องจากว่าช่วงนี้อาหารนะคะขาดแคลนอาหารนะคะกับน้องๆช้างนะคะ ก็ถ้าเป็นหญ้าก็จะเป็นหญ้าแข็งๆเนาะนะคะ เราก็ได้มีเครื่องบดนะคะให้น้องๆช้างได้ทานนะคะ ก็กราบขอบพระคุณคุณแม่สุขี คุณแม่แสงนะคะ ขอบคุณช่องหมูดาวด้วยนะน้องดาวเรืองแฟมิลี่นะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมภาพบรรยากาศการบดหญ้ากันเลยนะท่านคะรับชมได้เลยนะคะ นำทีมโดยพ่อยานะคะคุณพ่อนะคะนำทีมโดยคุณพ่อนะคะ
ไปดู ตามึงไงมึงไงแน่ดีโก้เนาะ ตามึงไงมึงทุกที่นะมึงเคยเลย
ลำไผ่จานไหม
สวัสดีครับ คุณที่เอ่ยนามคือ
คุณแม่สุขี
คุณแม่สุขีและคุณแม่แสง
คุณแม่แสง
แสง กับผมเองปลาปลื้มน้ำใจท่านมากครับที่เชื่อมติดต่อ กับแม่หนูดาวแล้วก็ พ่อหนูดาวที่เชื่อมติดต่อมา เครื่องบดหญ้า กับผมขอบคุณท่านจริงๆเลย อยากจะได้นานแล้วครับอยากจะได้นานแล้วแต่ ไม่มีเวลาสักทีเพิ่งได้นะครับดีใจมากขอให้แม่สุขีมีความสุขความเจริญอายุมั่นขวัญยืนคิดสิ่งใดขอสมดังปรารถนา คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ทองพร้อมกับทั้งครอบครัวของท่านด้วยครับขอบคุณครับ จับกันมาสองคน
นะแป๊บเดียวหมดแล้วจริงๆคือเราจะ เอารำนะคะคลุกใส่ด้วยนะคะแล้วก็กากน้ำตาลอันนี้แค่แค่ทดลองดูนะคะ เป็นการเซิร์ฟดูว่าเครื่องบดจะใช้งานดีไหมก็ถือว่า เบื้องต้นนะคะก็ละเอียดดีนะคะ ขอบคุณคุณแม่ทั้งสองท่านนะคะที่ ส่งเครื่องบดหญ้ามาให้นะคะให้กับ ช้างสราเนาะแล้วก็ช้างทั่วไปได้ทานเนื่องจากว่าบางทีหญ้าแข็งนะคะก็ ต้องอาศัยเครื่องบดหญ้าในการบดให้ละเอียดนะคะ ขอบคุณท่านมากๆเลยนะคะแป้งกินด้วยบ่แป้งแป้ง แป้งแป้ง อันนี้เป็นหญ้าเนเปียนะคะหญ้าลำนะคะ
ลองเบอร์ดี
ปูแต่ปูให้ยาไก่จัง
ฮะ
ให้แล้วเดี๋ยวยา เพราะว่ามันอันนั้น
สบายไม่สบายกินบ่ดี อืม ล้างนมล้างหุ่น
เนี่ยตัวนักแข็งแรงร้านปู
กินแบบนี้ก็มีแรงแหละบดีเอ้ย กินบ่เยอะบดีได้ไหม ไอ้คาร์บอนก็บีบเตอร์เนาะ
โอเคค่ะ เบื้องต้นก็บดนะคะก็พอช่วยได้นะคะ ได้ช่วยได้เยอะเลยนะคะสำหรับ อาหารแข็งๆเนาะที่ให้น้องๆช้างทานนะคะ ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีมากๆเลยนะคะ คุณแม่นะคะ ขอบคุณนะคะ คุณแม่
เวลา
สุขีกับคุณแม่แสงนะคะ ขอบคุณท่านที่เมตตาเอ็นดูนะคะ ครอบครัวของน้องครีมขอบคุณ น้องดาวเรืองด้วยนะคะ ที่ส่งมอบเครื่องบดหญ้าให้กับครอบครัว
เออพอแล้วห้องเหรอ
น้องช้างนะคะ
โอ้บอล
สวัสดีค่ะ